ปลาหมึกที่ต้มไปเมื่อกี้นะฮะ เขามานั่งขัดสมาธิอยู่บนจานแล้วรอคุณกินปลาหมึกที่ขัดสมาธิอยู่
กินไม่ลงเลย
น่ารักนะ สวัสดีมากๆครับผมวันนี้เราจะไปกินจิ้มจุ่ม สวัสดีค่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ วันนี้เราจะไปกินจิ้มจุ่มยักษ์กันนะครับผมลำลูกกาเห็นใน อะไร ไปกินจิ้มจุ่มยักษ์ลำลูกกาเพราะว่าในรีวิวนี่คือแบบว่าเยอะมากเลยแบบว่าจานแบบจานใหญ่มากแบบใหญ่ขนาดที่แบบว่าโต๊ะหนึ่งตั้งไม่พออะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะไปกินกันนะครับผมอยู่ลำลูกกาคลองห้า <laughs> ขำอะไรนะดีเจ ดีเจแบบอะไร นะแล้วแต่ว่าเราจะกินไม่หมดก็เลยเดี๋ยวจะไปรับน้องๆที่ออฟฟิศกันนะครับสักสองคนสามคนนะครับไปช่วยกินจะได้สั่งเมนูได้หลากหลายไม่ได้สั่งแต่แค่เมนูเดียวนะครับผมไปเลย ไหม
วนไปเอากระเป๋าตังค์
โอเคลืมเป๋าตังค์ไว้ที่บ้านนะครับผมไปเอาเป๋าตังค์ก่อน ดีเจเปิดเพลงอะไร ดีเจเปเปอร์ คุยกับใครอ่ะคุยกับใครคุยก็ผิดข้างคุยกับใคร จับโทรศัพท์ผิดข้างด้วยน่ะ จริงจังคุยงาน หน้าตามาหมดคุยงานเก่งจริงโอ้โหพิมพ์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 อ่ะคุยใครโทรมา วางแล้วเหรอ วางแล้ววางแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายเอาอะไรครับ เอาอะไร เอานี่เหรอบ๊ายบาย ไฮ ถึงออฟฟิศแล้วครับผมนี่ อ่ามารับน้องๆไปช่วยกินกันครับเพราะว่ามันเป็นจานใหญ่แน่ๆเลยแต่ก็ไม่รู้นะว่าใหญ่จริงหรือเปล่าเราก็ไม่เคยไปเหมือนกันเห็นแต่ในรีวิวนะครับผมอันนี้เขาพูดเก่งมากเลยวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมวันนี้เธอถึงพูดเก่งนะครับ ไม่เหรอพูดไม่เก่งเหรอวันนี้
ไรเหรอ
อ้าวพูดเก่งเหรอ
ไรเหรอ
พูดเก่งหรือไม่เก่งวันนี้ วันนี้พูดเก่งหรือไม่เก่ง พูดเก่งป่ะ เขินเขินเขิน โอเคเดี๋ยวรอน้องๆมามาแล้วครับตัวตึงของสีทั้งสองคนครับผม
สวัสดีค่ะ
บักแต้มไอเดอร์บักเคงโซ่ เออเออเออทักทายทักทายทักทายอ่าไปเจอกันที่จิ้มจุ่มเลยครับอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงรถติดครับผมไป มาถึงแล้วครับผมโอ้โหเมื่อกี้ขับรถเข้ามาบรรยากาศดีมากไปเราจะไปที่ร้านกันเลยอ่ะฝากหน่อย
สวัสดีค่ะถึงแล้วนะครับพี่ป้องพูดไปแล้วว่าถึงเราก็พูดซ้ำ
ถึงแล้วครับ
เป็นไง
พอแล้วครับ
พอแล้วครับเปเปอร์ ไม่มีป๋า
แต่ละซ่องถือว่าเป็นของสไตล์
อ่ะพี่
Let's go
เดี๋ยวอุ้มลูกก่อน ลูกจะเล่นน้ำ
จะเล่นน้ำมาดิไปฮะไปหุ้ยตรงนี้เขากำลังจะต่อเติมด้วย เป็นแบบว่าไม่รู้ว่าเรียกสไตล์อะไรนี่เขาเรียกว่าสไตล์อะไรครับ
อ่ารอบครับ
ใช่เหรอวะ
ไม่รู้บัตเดามั่ว
ล้อเป็นปูนไม่ใช่เหรอ <laughs> สไตล์
เพลงง่ายไง
อ๋อเพิ่งเพิ่งเพิ่งอ่าไปฮะถึงแล้วเดี๋ยวเข้าทางด้านหลังกันหุยมันบรรยากาศดีชิบเป่งเลยวะ ขุดเป็นสระแล้วก็มีแบบเป็นซุ้ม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 อย่างเงี้ย ดีอะ feel บาร์ในทะเลนะ ตามแบบ full moon อะไรเงี้ยนี่ทางเข้า ถึงแล้วถึงแล้วไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆร้านเดี๋ยวเราขอไปหาโต๊ะนั่งก่อนนะครับผมไป ตอนนี้ก็เสียงเพลงดังนิดนึงครับผมอาจจะถ่ายอะไรเยอะมากไม่ได้นะครับผมอยู่ให้ได้ได้เจอร้องเพลงแม่งเลยตอนนี้ก็กำลังสั่งข้าวกันแบบว่าไม่วู่วามมากแค่ประมาณสักห้าหกอย่างนะแต่เป็นห้าหกอย่างที่แบบว่าจานใหญ่มากเราจะมาป้อนอาหารว่างเปิ้ลกัน เปิ้ลอะเปิ้ลอ้ำ อ้ำเอาไหม อาหารว่างกินอาหารว่างไว้ก่อนนะครับผม
กินแล้วงงแบบ
ไประหว่างรออาหารมาเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆร้านกันนะครับผม เมนูแรกที่มานะยำสามไข่มั่ง
เดี๋ยวเซียวด้วย
โคตรโคตรขอก่อนละกัน ดี ก็ เป็นไงฮะตัวตึง เฮ้ยไม่ธรรมดา
ไม่เคยกินเลยอันนี้
เอ้า
เนี่ยอันนี้อันนี้
ไม่รู้เคยอะไรอ๋อ
ไข่เจียวเซียว
ไข่ปลาเรียวเซียวไม่เคยกินเหรอ
อร่อยอร่อย
มีลองไหม
แป๊บนึงเดี๋ยวดูลูกก่อน
โอเคตอนนี้เปิ้ลกำลังดื้อนะฮะรออาหารมาครบแล้วค่อยว่ากัน ดีนะ ดีมากเลย รออาหารมาครบร้านนี้ดีอย่างหนึ่งครับมีอันนี้ด้วย ทางร้านจะมีการเก็บภาพถ้ามากับใครที่แบบว่าหนีเมียมาให้แจ้งก่อนเขาจะไม่ถ่ายรูปนะครับผม สุดยอดเจ๋งนะแหละ <laughs> ดีนะ ไปไส้ย่างกันดีกว่า เฮ้ยอย่าบอกนะอ๋อนี่ผักครับ ผักอันนี้ผักก่อนผักก่อน
เอาวางไว้ตรงนู้นเลยค่ะ
ผัก สั่งอะไรไปครับเนี่ย ใหญ่จริง ปัง <laughs> อีกเกียร์ไม่โคตรใหญ่โคตรพ่อโคตรแม่ มันจะเท่าโต๊ะอยู่แล้วอะเออดิ ไม่เป็นไรมีตัวตึงอยู่ฮะ สบายอะ
สบาย
สบายละหอกลับบ้านเลยกูเนี่ย แจ๋ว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 มาเดี๋ยวชิมอันนี้ก่อนดีกว่าไส้ก่อนระหว่างรอหม้อมานะ ไส้ย่าง อืม ไส้นุ่มไส้แบบที่แบบตุ๋นมาแล้ว ตำซั่วกัน อืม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 
สวย
โอ้ย
ค่ะ
ขอบคุณมากครับน้ำซั่วอร่อย แล้วเขาก็เอาที่ระบายสีมาให้น้องด้วยนี่ สำหรับเด็กนะฮะสนใจอะดิ
พี่เขาไปหามาให้นะ
อ่ะ บายสีเล่นไปเดี๋ยวเรารอหม้อจุ่มแล้วจะมากิน
นะขยับ
โคตรโคตรโคตรจิ้มจุ่มกันนะ เมนูต่อไปสังทอง สังทอง
เอาช็อต
หอยนาลวกตัวใหญ่ตัวใหญ่กินยังไงบ้างมีไม้จิ้มมาให้ปะ
หมายจิ้มนี่ไงเขาหมายจิ้มมาให้ไง
เฮ้ยเดี๋ยวจิ้มให้ตัวดิจิ้มให้ตัวดิหอยนามันตัวขนาดนี้เลยเหรอวะ เหรอ
ก็เขาก็คงเลือกมาแหละพี่
เคยเห็นได้แบบตัวแบบกระจี้ลี่อันนั้นคือหอยขมป่ะ หอยนาหอยขมมันเดียวกันไหม
หอยหน้าหอยขมคนละหอยพี่หอยขมกับ
คนละหอยเปล่า
คนละหอยอ่ะ
หอยเชอรี่
อ๋อ
อันนี้หอยเชอรี่
ติดเก้
อันนี้คือหอยลี่เชอร์เชอรี่
มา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 
อ่า
อืม ดีมาก โคตรน้ำจิ้มแซ่บ
พี่ตั้มบีบน้ำจิ้มให้หน่อยค่ะ
แล้วก็เตาปิ้งย่างกันมาอีกเตาหนึ่งนะครับผมนี่ ลุยเลยดีกว่ามีมันหมูป่ะวะ มีป่ะวะ
แล้วเป็นเนยพี่
เอาใช่เนยเหรออ๋อใช่เนยเอาโอเค จะได้ชิมเนื้อสักทีหนึ่ง
สมองสมองไปหมดแล้ว
อืมเอาเนื้อก่อนดีกว่า เนื้อนี้เนื้อนี้เนื้อนี้ โอ้ยติดกระทะเนยมันไหลไปแล้ว ขอชิมนี่ก่อนแล้วกันเนื้อก่อนแล้วกัน
ได้
อืม
ไงพี่
เป็นเนื้อดี ไม่เหนียว มาแล้วมาลาวนมย่างอีกอันหนึ่งนะ นี่ อืม นุ่ม โอ้โอ้โอ้ โคตรหม้อไฟจีนเลยอะใส่มาทั้งตัวเงี้ย
เอออย่างกระจีนเลย
เออดูดิ
สวยว่ะ
ปลาหมึกที่ต้มไปเมื่อกี้นะฮะ เขามานั่งคัตมาอยู่บนจานแล้วรอคุณกินปลาหมึกที่คาสมาธิอยู่
กินไม่ลงเลย
น่ารักนะเอาหน่อยเอาหน่อยกัดหัวมันก่อนเลย
ใช่ นี่ เช็ดฟัน ฟันมันดำ กินอะไรมา
เขาจะไม่ที่ฟันกันเวลาที่ฟันแล้วอันนี้เอาจะจูบมาจะจูบจะจูบมาถูฟัน เอาตะกูอายเลยเอากินก่อนกินก่อนกินไอ้น้องกัสมานี่ก่อน
นี่เห็นตาไหม
เอ้ยกินเลยกัดหัวมันก่อนเลยงามหัวมันก่อนเลย
มันร้อนอยู่ร้อนอยู่
งามหัวเลย โอ้โหไอ้มีกัดหัวพระ เออ โหจาดเป็นไงล่ะ
อร่อยมาก
ไม่น่ากินแล้ว เปเปอร์เขาวาดรูปแบบไปเปอร์กลับมาเดี๋ยวเปอร์กลับมา
เสาน่ะ
เปอร์กลับมาเร็วตอนนี้ผมก็อิ่มไปที่เรียบร้อยนะครับผมเหลือเท่านี้ แต่เรายังมีตัวตึงของเราอยู่นะครับเย้เก่งโซ่ตัวตึงมา
สบายหมู
เย้แค่ฝากด้วยนะครับ
ครับผม
ช่วยเหลือด้วยนะครับ ช่วยเหลือด้วยนะครับนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
อันนี้ผมก็ด้วยเหรอ
ด้วยดิไหวปะล่ะ
สบู่
เฮ้ยสบาย ไปฮะเป็นกำลังใจให้เคงโซ่กินให้หมดนะครับผมไป ตอนนี้ก็นอนรอตัวตึงของเรากินอยู่ <laughs> ตัวตึงของเราก็จะไม่อิ่ม โหดจริงตัวตึงอะไอ้ ตอนนี้หลับไปหนึ่งแล้วไอ้แต้มก็นอนแล้วใช่ไหม
นอนแล้วพี่
นอนแล้วนอนแล้วรอนะฮะเราต้องคุ้มเราเสียตังค์แล้วเราต้องกินให้หมดไม่เหลือให้เขาไปทิ้งมันจะเป็นมลพิษทางโลกนะครับผมไปเรารอได้
ตัวตึงไม่ได้มีคนเดียวนะ
เฮ้ยนี่ เด็กข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวทองคำ
พลังข้าวเหนียวทองคำบอกเปอร์กินโชว์ไหม กินโชว์ไหม อันนี้ก็นอนชิวๆฮะฟังเพลงเพลงอาจจะดังไปหน่อยครับ sorry นะครับผม เดี๋ยวจะไปดูทีกันตอนที่ดีมเคลียร์หมดโต๊ะนะครับผมแม้กระทั่งน้ำซุปแม้กระทั่งถ่านนะก็กินหมด นะ น้ำซุปซดหมดเลยนะ
แน่นอน
ไม่ผิดหวังจริงที่พามาตึงจริงๆ โอ้โหโคกใหญ่เลย ห้ำ
ดาวที่สองเต้นได้
เอ้ยขาดเลย เรียบร้อยครับขอยอมแพ้ต่อจานนี้ เพราะว่าตัวตึงเราตาปืน <laughs> แย่แล้วแย่แล้ว
เขาปิดร้านห้าทุ่มเลยนะ
เวลาห้าทุ่มเลยเหรอ
ใช่เราลองแบบว่า
นั่งกินเหล้าต่อ
ไม่กินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยกันไหม
เออได้เพราะตอนนี้เพลงโจ๊ะมากเลยนะครับอยากเต้นมากเลยไปเดี๋ยวเราเช็คบิลเรากลับบ้านกันนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเจอกันบนรถเลยนะครับผมรอเช็คบิลก่อนอ่ะเต้น เต้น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  เต้นเต้นเต้น เรียบร้อยครับ อิ่มหนำสำราญกันทุกคนนะครับผม ตอนนี้ง่วงนอนมากปวดขี้ด้วยนะครับผม เอ้าบ๊ายบายใครน่ะ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับผม ใครกินข้าวอยู่ก็ขอให้ทานอย่างอร่อยอร่อยนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้แชร์ไม่ไลค์ subscribe ก็ยังดี เออเฮ้ย อิ่ม ปิดท้ายคลิปด้วยคำคมของตัวตึงของสี่เคงโซนะครับผม
อ่า คำคมในวันนี้คนที่ไม่มีน้ำยา คือคนที่ไม่ได้ขายขนมจีนบอละกับไปบอละกับไป
เฮ้ยเฮ้ยก็ได้อยู่นะ
บอละกับไปอ่ะ
เออ ไปกลับบ้าน